เมื่อใจสลายเพราะผิดหวังทำสามสิ่งนี้แล้วจะดีขึ้นทันที เคยรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบแตกสลายไปต่อหน้าต่อตาไหมครับ จมอยู่กับความเศร้า ความผิดหวัง หมอเข้าใจดีเลยว่าความรู้สึกนั้นมันหนักหนาแค่ไหน ในวันที่ใจเราสลาย หลายคนอาจไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี วันนี้หมอเลยจะมาแชร์ สาม วิธีง่ายๆ ที่อิงหลักจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณปล่อยวางความทุกข์แล้วกลับมาตั้งหลักเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง ไปดูกันเลยครับ Section หนึ่ง ยอมรับและรู้สึกอย่างเต็มที่ ข้อแรกเลย อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ ยอมรับและอนุญาตให้ตัวเองได้เจ็บปวดแบบเต็มที่ไปเลย หลายคนพอผิดหวังปุ๊บ ก็จะรีบบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร ฉันโอเค แต่รู้ไหมครับว่าการกดความรู้สึกไว้ มันก็เหมือนเราพยายามกดลูกบอลชายหาดให้จมน้ำนั่นแหละครับ ยิ่งกดมันก็ยิ่งเด้งกลับขึ้นมาแรงกว่าเดิม ความเจ็บปวดทางใจมันส่งผลถึงสมองจริงๆนะครับ ดังนั้นการที่คุณรู้สึกเจ็บ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย step แรกของการฟื้นใจคือการยอมรับและให้เกียรติความรู้สึกตัวเอง ถ้าอยากร้องไห้ก็ร้องออกมาเลย ไม่ต้องอาย ถ้าโกรธก็แค่รับรู้ว่ากำลังโกรธ การที่เราได้เผชิญหน้ากับความรู้สึกตัวเองตรงๆ จะทำให้พลังลบของมันค่อยๆ ลดลง และเป็นการเปิดทางให้ใจเราได้เริ่มฟื้นฟูตัวเองจริงๆ จำไว้นะครับ น้ำตาไม่ใช่สัญลักษณ์ของคนอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณว่าเรายังเป็นมนุษย์ที่รู้สึกได้ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง Section สอง วิเคราะห์ความจริงและให้อภัยตัวเอง พอเราได้ปลดปล่อยอารมณ์ไปบ้างแล้ว step ที่ สอง ก็คือ ถอยออกมามองความจริงแล้วให้อภัยตัวเอง เมื่อพายุอารมณ์เริ่มเบาลง ให้เราลองถอยออกมามองเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนเราเป็นคนนอก แล้วถามตัวเองง่าย ๆ เลยว่า เรื่องทั้งหมดนี้มีอะไรที่เราควบคุมได้ และอะไรที่อยู่เหนือการควบคุมของเราบ้าง การแยกสองอย่างนี้ออกจากกันได้สำคัญมากนะครับ เพราะมันจะทำให้เราเลิกโทษตัวเอง ในสิ่งที่ทำอะไรกับมันไม่ได้ หลายครั้งเลยที่ความทุกข์ไม่ได้มาจากตัวเหตุการณ์ แต่มาจากการที่เราเอาแต่คิดโทษตัวเองซ้ำๆว่า ถ้าวันนั้นฉัน หรือทำไมฉันไม่ดีพอ ความคิดแบบนี้มันคอยบั่นทอนคุณค่าในตัวเอง และทำให้เราก้าวไปไหนไม่ได้ การเรียนรู้จากความผิดพลาดเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่การจมอยู่กับความรู้สึกผิดมันไม่ช่วยอะไรเลย เมื่อไหร่ที่รู้ตัวว่าเราทำดีที่สุดแล้วจริง ๆ ในจุดนั้นก็ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะต้องตัดสินใจให้อภัยตัวเอง การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเรื่องแย่ๆนั้นไม่เคยเกิด แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองออกจากคุกของอดีต เพื่อให้เรามีแรงเดินต่อไปข้างหน้า Section สาม สร้างคุณค่าใหม่และกลับมารักตัวเอง และข้อสุดท้ายที่ทรงพลังมากๆก็คือ การกลับมาโฟกัสที่การสร้างคุณค่าและรักตัวเอง ความผิดหวังมักจะทิ้งแผลไว้ที่ความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองของเรา ดังนั้นวิธีฟื้นใจที่ดีที่สุด คือการเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่เสียไป มาอยู่ที่สิ่งที่เรายังมีอยู่ นั่นก็คือตัวเราเองครับ ช่วงเวลานี้นี่แหละครับ คือช่วงที่เราต้องใจดีกับตัวเองให้มากที่สุด เริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆก็ได้ครับ เช่น กลับไปทำในสิ่งที่เราเคยชอบ ออกไปเดินเล่น หรือออกกำลังกายให้สารแห่งความสุขมันหลั่งออกมา ไปเที่ยวที่ใหม่ๆ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ หรือแม้แต่ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำสำเร็จได้ง่ายๆ ให้ตัวเอง ทุกครั้งที่เราทำอะไรเพื่อตัวเองสำเร็จไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็ตาม มันเหมือนเป็นการสะสมแต้มความสุขให้สมอง เป็นการสร้างหลักฐานใหม่ๆ ให้ใจเราเชื่อว่า เฮ้ย เราก็ทำได้นี่หว่า และชีวิตมันยังมีอะไรดีๆ อีกเยอะเลยนะ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ คือการสร้างคุณค่าจากข้างใน และเป็นรากฐานที่แข็งแรงที่สุดที่จะทำให้เรากลับมายืนได้อย่างมั่นคงอีกครั้ง บทสรุปทวนกันอีกทีนะครับ สาม สิ่งที่ต้องทำเมื่อใจสลายคือ หนึ่ง ยอมรับความรู้สึกตัวเอง สอง มองความจริงแล้วให้อภัยตัวเอง และ สาม กลับมาใส่ใจและรักตัวเองให้มากๆ หมอขอฝากไว้นะครับ ความผิดหวังเป็นแค่เหตุการณ์หนึ่งในชีวิต ไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของเรา เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ขอแค่ให้เวลาและใจดีกับตัวเองมากๆ หมอขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเจอช่วงเวลาหนักๆแบบนี้ คุณจะผ่านมันไปได้แน่นอนครับ